โอเค สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับเกม BrakOut นะครับ เกมค่ายดังของ Garena เขานะครับ ผมก็เล่นมาหลายวันแล้วนะครับ สนุกดีครับ โอเค วัน วันนี้ อาจจะมีแผนที่มาใหม่ อาจจะมีโหมดมาใหม่นะครับ และมีพี่คนหนึ่งเขารีวิว ไหนๆก็เข้ามาแล้วก็ <laughs> ลองสักด่านสองด่านนะครับ จัดไป ใจเย็นๆลูกพี่ใจเย็นๆ ก็สามารถเรามาเล่นกันได้นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่สนุกมากนะครับ ไม่ซีครับไม่ซี <laughs> จัดไปครับอย่าให้เสียเลย อื้อหือ โอ้โห สโมก เอ๊ะ เอาซะกูไม่เห็นอะไรเลยห่าวเลย โอเคจบไปครับ นี่ก็มารีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ พอดีผมเพิ่ง ทำช่องรายการใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นคลิปที่สองนะครับ เพราะว่าเคยลงไปแล้วหนึ่งเกม ตอนนั้นลงเกมฮีโร่อมตะนะครับ บางคนติดตาม บางคนอาจจะ เคยเห็นผมก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มาทำช่องนานแล้วนะครับ นี่ก็ฝากช่องด้วยนะครับผม ช่องใน Channel YouTube ก็ โอ้ จำไม่ได้แล้ววะ <laughs> เดี๋ยวก็ค่อยไปดูแล้วกันนะครับ โอเค ขอบคุณมากๆครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ